สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตเรดาร์ภาคอีสานล่าสุด ฝนหลายฝนแฮงขึ้น ฝนหนักอยู่พื้นที่ใดแน่ ไปรับชมรับฟังกันเลย สำหรับเรดาร์ล่าสุดตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนัก กลุ่มฝนแฮงขึ้น ปกคลุมพื้นที่อำเภอกุดจับ หนองวัวซอ เพ็ญ เมือง จังหวัดอุดรธานี ท่าลี่ จังหวัดเลย เนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ น้ำพอง แวงน้อย ขอนแก่น พรรณานิคม กุดบาก ภูพาน เมือง นิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร คำม่วง สมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ ดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร อำเภอเมือง ลำดวน ปราสาท พนมดงรัก กาบเชิง สังขละ จังหวัดสุรินทร์ แก่งสนามนาง บัวใหญ่ บัวลาย สีดา คง โนนแดง พิมาย สูงเนิน วังน้ำเขียว ปักธงชัย ครบุรี จังหวัดนครราชสีมา สตึก กระสัง ละหานทราย บ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เฮามาอัปเดตพยากรณ์อากาศล่าสุดกันเลย สำหรับพยากรณ์อากาศล่าสุดวันที่ 24 กรกฎาคม 66 ช่วงบ่ายช่วงค่ำมื้อนี้ ภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ให้ระวังเรื่องของฝนตกหนัก ฝนสะสมอาจจะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ เน้นในส่วนของจังหวัดกาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ขอนแก่น ชัยภูมิ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และก็อุบลราชธานี ความเร็วลม 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 ถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 ถึง 35 องศาเซลเซียส คลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ